สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ Silver Sport นะครับ เอาจักรซิกแซกมานำเสนอนะฮะซิกแซกราคาถูก นะฮะคุณภาพดีนะครับ นะฮะ ทำได้หลายอย่างซิกแซกได้ เย็บตรงได้ราคาถูกนะครับลองดูฝีเข็มนะฮะสวยเลยนะครับ สวยเลยดูนะฝีเข็มซิกแซกนะฮะสวยเลยเย็บตรงหน่อยครับ ฝีเข็มตรงนะฮะเย็บต่อเนื่องได้เลย สวยงามมากนะครับ King Leo นะฮะ KLJ 20U 63นะครับ ซิกแซกเข็มตรงอันนี้เย็บหนาได้ไหมครับ นิดหน่อยได้ใช่ไหมฮะหนานิดหน่อยได้นะฮะตัวนี้เพราะว่าจำได้ว่าผ้าของเขามันเป็นผ้ายีนเลยผ้ารอง
ครับได้ครับ
ขอดูตัวอย่างหน่อยครับ
ตัวอย่างว่า
นะฮะ นี่นะครับตัวอย่างผ้าเขานะฮะ ใช้ได้เลย King Leo ซิกแซกเย็บหนานะครับ ขอบคุณครับ